วันนี้อยากให้พี่หลิงแชร์เรื่องราวดีๆสมัยพี่หลิงเด็กๆให้ฟังหน่อยค่ะ
เรื่องราวดีๆตอนเด็กเหรอคะ จริงๆหลิงรู้สึกว่า มันมันมีเยอะมากเลยอะค่ะ อย่างเช่นแบบเหมือนทุกเทศกาลคริสต์มาสเวลาถึงคริสต์มาสเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาไปแบบนั่งรถไฟที่มีของฮ่องกงอะมันจะช้าๆที่เขาเรียกว่ารถอะไรนะรถรางไหมรถรางของฮ่องกงอะค่ะมันจะเป็นสองชั้นนะคะ ที่ที่วิ่งตาม ใช่มีเคเบิลอยู่ข้างบนอยู่จะอยู่ตามกลางเมืองต่างๆใช่ก็ก็นั่งรถไฟดูไฟคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาไปเที่ยว พาไป เลือกเค้กคือหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชอบมากก็คือไปเลือกเค้กเพื่อที่จะกินเค้กแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะปาร์ตี้เล็กๆใช่
แล้วเวลากลับจากโรงเรียนชอบทำอะไรคะ
ตอนเด็กๆเหรอคะหลิงกลับจากโรงเรียน <laughs> เล่นเล่นกับน้องอะ เล่นกับน้องชายแล้วก็ บางครั้งก็ไปเรียนพิเศษที่ห้างไม่ก็เรียนพิเศษในในบ้านก็มี ใช่หรือว่าดูทีวีประมาณเนี้ยค่ะ
ความรู้สึกเวลาเรากลับบ้านตอนเด็กๆกับตอนที่เราทำงานแล้วนี่ต่างกันไหมคะ
เอ่อความรู้สึกก็ต่างกันนะตอนเด็กๆอะคือเวลาเราเรียนเสร็จ เราก็กลับบ้านใช่ไหมมันเหมือนดูเป็น routine ที่แบบมันมีอยู่ที่เดียวที่เราจะกลับอะไรเงี้ย แต่พอตอนโตมาเนี่ยโอกาสที่จะกลับบ้านน่ะมันน้อยลงเนื่องจากว่าเรามีความรับผิดชอบหรือว่าหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า สถานที่ที่เราทำงานอะมันห่างจากบ้านมันทำให้ไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้วมันทำให้ทุกครั้งที่กลับบ้านอะมัน มัน มีความพิเศษมากกว่าเราจะให้ความสำคัญกับเวลาที่เรากลับบ้านมากกว่าค่ะ
แล้วเวลาเลิกกองแล้วหรือว่าเลิกงานพี่หลิงกลับถึงบ้านเนี่ยทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
เวลากลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ยหลิงจะชอบนั่งพักอยู่บนโซฟาก่อนค่ะ แล้วก็อาจจะเปิดเพลงหรือว่าหาวิดีโอที่เราแบบรู้สึกว่ามันสามารถทำให้เราคลายเครียดได้ค่ะ ถ้าไม่อาบน้ำไม่เปลี่ยนชุดหลิงจะไม่มีทางขึ้นไปบนเตียงเด็ดขาดค่ะ
ถ้าไม่มีตารางงานอาบน้ำไหมคะ
ก็อาจจะไม่อาบ เพราะเราอาบแล้วไงตอนเย็น แล้วตื่นเช้ามาเราก็ยังสะอาดอยู่ ก็เลยไม่อาบเปล่าเราขี้เกียจ
มุมไหนของบ้านที่ใช้เวลาอยู่เยอะที่สุดคะ
หลิงรู้สึกว่ามันน่าจะตรงห้องรับแขกบนโซฟาค่ะ ใช่ ส่วนมากก็จะใช้เวลาอยู่ตรงนั้น คือตรงนั้นมันจะเป็นแสงที่แบบส่องเข้ามาพอดี ถ้ากลางวันนะมันมันจะรู้สึกอุ่นๆ แล้วก็สบายตา เราสามารถนั่งฟังเพลงก็ได้ คือบางวันก็นั่งฟังเพลง บางครั้งก็อาจจะนั่งเล่นโทรศัพท์ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะอ่านจดหมายของแฟนๆ อยู่มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โมเมนต์ดีๆที่เรารู้สึกว่านี่แหละเราได้กลับบ้านจริงๆละ
เวลากลับถึงบ้านเรามักจะชอบก็คือเวลาเวลานั่งกินข้าวด้วยกัน อยู่ด้วยกันทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิงรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะตอนนี้ก็เย็นๆแล้วอากาศดีมากเลยก็เดี๋ยวจะออกมาเดินเล่นสักหน่อย ได้ข่าวว่าที่แสนสิริมี backyard ด้วย เดี๋ยวขอไป visit เผื่อได้อะไรกลับมาค่ะ
พี่หลิงเคยเหนื่อยมากๆจนฝันแปลกๆบ้างไหมคะ
เคยเหนื่อยมากจนฝันแปลกๆไหม ไม่เคยค่ะ เพราะว่า เพราะอะไรไม่รู้อะแต่ว่าหลิงเป็นคนที่หลับง่ายแล้วก็หลับสนิทมาก อืม
ในวันที่เป็น bad day พี่หลิงมีทริคในการจัดการกับอารมณ์ตัวเองไหมคะ
เวลารู้สึกว่านอนน้อยหรือว่าเอ่อไม่สบายตอนทำงานก็จะพยายามให้ตัวเอง มันจะเห็น energy หลิงก็จะอยู่นิ่งๆ ใช่ เพราะจะพยายาม save แบตตัวเอง แล้วก็คือเวลานอนน้อยอ่ะมันหลิงสังเกตได้ว่ามันจะหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะให้ตัวเองมีสติอยู่เฉยๆเขาให้ทำอะไรก็ทำพยายามตั้งสติกับงานที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยส่วนร่างกายเราก็เราก็พยายามพักผ่อนให้พอเพื่อที่จะให้ร่างกายเราแบบหายเร็วมากขึ้นค่ะ
กฎเหล็กในการดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ
กฎเหล็กเหรอคะ คือพอจริงๆพอทำงานแล้วอ่ะด้วยที่งานของตัวเองไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ fix เวลาขนาดนั้นนะมันจะยากที่แบบว่าเราต้องนอนแบบนอนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำแบบ ตั้งกฎให้ตัวเองก็อาจจะแบบกินอาหารให้มีประโยชน์มากขึ้น หรือว่าพยายามรีบนอนเพื่อที่จะมีเขาเรียกว่ามีแรง ในการทำงาน ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไรบ้างนะ พยายามจัดตารางงานให้ตัวเองอ่ะได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะ refresh ร่างกายของตัวเอง ให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
อย่างพี่หลิง cardio บ่อยๆอย่างเงี้ยครั้งสุดท้ายที่ได้ไปวิ่งในสวนคือเมื่อไหร่
ครั้งล่าสุดที่ได้ไปวิ่งนะคะ ก็จะเป็น วันที่แผ่นดินไหว วันที่แผ่นดินไหวหลิงอยู่บนลู่วิ่งค่ะ ใช่ ถ้าเป็นสวนน่ะน่าจะเป็นสวนบ้านของตัวเอง ก็คือช่วงช่วงที่หลิงกลับบ้านนั่นแหละค่ะ
ช่วงเวลาไหนที่หลิงหลิงอยากออกมาเดินเล่นทุกวันคะ
หลิงคิดว่าหลิงเดินน่าจะแบบ เนี่ยถ้าออกมาก็จะออกมาช่วงเย็นประมาณนี้ค่ะ หลิงรู้สึกว่าช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าเป็นอากาศที่แบบเหมาะกับเราออกมาสูบอากาศหายใจหรือว่ามองอะไรที่เป็นสีเขียวมันทำให้เรา refresh วันนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายค่ะ
ครั้งล่าสุดที่หลิงหลิงรู้สึกได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ครั้งล่าสุดที่รู้สึกว่าพักผ่อนเต็มที่เลยก็คือตอนที่กลับบ้านนั่นแหละค่ะ ก็ได้นอนพักจนตัวเองตื่นเองบ้าง แล้วก็ได้เล่นกับน้องหมาของที่บ้าน ได้กินข้าวที่ตัวเองชอบกินฝีมือแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวกับครอบครัว อยู่ครบอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้หลิง เติมเต็มแล้วก็ได้ชาร์จแบตด้วยค่ะ ไป เชิญ เชิญเข้า backyard อู้ และนี่ก็คือผัก นี่คือผักสลัดที่หลิงกินบ่อยมาก ผักที่นี่คือผักนานาชาติ นี่พริก กินได้ไหมคะ
พี่หลินจะกินเปล่าๆเลยเหรอคะ
เราสามารถที่จะ กินพริกได้ไหมคะ อันนี้อันนี้เยอะ นี่ขอเก็บ ไปทำอาหารนะคะ โรสแมรี่ ตัดได้เลยไหมคะ
แต่ได้เลยค่ะ
โอเค ขอตัด เอาช่อเล็กๆอย่างเงี้ย มี องุ่นด้วย ถ้ามันขึ้นอะอยากกลับมาเก็บ กลับไปกินจังเลย ไม่ค่อยเห็นที่ที่แบบว่ามี backyard ที่เก็บแบบปลูกองุ่นอะ ที่นี่ถือว่า Amazing นะ เหมือนปลูกผักกับผลไม้ด้วยกัน เฮ้ย มีน้องเก็บผักอยู่ ขอไปทักน้องได้ไหม น้องมาเก็บผักเหมือนหลิงหลิงควงเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเก็บผักเหรอ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโชครับ
โอ้ น้องโช น้องอายุเท่าไหร่คะ
สิบขวบครับ
น้องโชอายุสิบขวบ เก็บผักอะไรคะ
อ๋อ อันนี้ก็เอามาเก็บผักเอาไปให้คุณแม่ครับ
ให้คุณแม่เหรอ ไปทำอาหารเหรอคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าชอบทำกับข้าวกับแม่เหรอคะ
ใช่ครับ ปกติก็จะช่วยแม่ทำกับข้าวครับ
เฮ้ย น่ารักจังเลย เรามาดูผักด้วยกันไหม เมื่อกี้พี่เห็นมีพริกสีม่วงอยู่แถวนี้ด้วย เคยเห็นพริกสีม่วงไหม
พริกสีม่วง
นี่ อันเนี้ยเดี๋ยวตัดให้ดู เนี่ย เป็นพริกสีม่วง ซึ่งปกติพริกอ่ะจะเป็นสีแดงกับสีสีเขียว สนใจไหมนะ มาเราตัดด้วยกัน
อ่า
น้องลองตัด
วิเศษมาก
แล้วน้องรู้สึกดีไหมคะ ที่โครงการเรามี backyard แบบนี้
รู้สึกดีมากเลยครับ ที่โครงการนี้มี backyard แถมยังมีเพื่อนบ้านที่ดีด้วยครับ
เย้ น่ารักจริงๆเลย วันนี้สนุกไหมคะ
ครับ
งั้นไว้เจอกันวันหลังนะ
ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ว้าว ทำไมมีสลัดอยู่ตรงนี้อ่ะ
อันนี้เป็นอาหารที่ทีมเอามาเซอร์ไพรส์พี่หลิงค่ะ
โอ้
มีสเต็กแซลมอน ผักเคลกรอบ แล้วก็เมี่ยงปลาทูค่ะ
อันนี้ใช่ผักที่เก็บมาจากสวนหรือเปล่า อันนี้คือผักเคล มีประโยชน์ต่อร่างกาย อืม อร่อย แล้วหลิงต้องทำอะไรแลกกับมื้ออาหารหรือเปล่า อันนี้คือพริกที่เพิ่งซื้อ เอ้ยเพิ่งไม่ใช่เพิ่งเด็ดเมื่อกี้
พี่หลิงล้างหรือยัง
เขาบอกว่าไม่ได้ใส่สารพิษ เราสามารถกินได้เลย
อาหาร healthy food ที่พี่หลิงเลือกให้ตัวเองกินบ่อยๆ
แรปที่เป็นอกไก่ แล้วก็มีผัก แล้วก็แรป แต่ว่าจะสั่งว่าไม่เอา ไม่ใส่ชีส แล้วก็ไม่ใส่น้ำสลัดค่ะ
พี่หลิงแชร์วิธีการออกกำลังกายของตัวเองได้ไหมคะ
วิธีการออกกำลังกายของตัวเองเหรอคะ จริงๆ ปกติหลิงจะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่แล้ว ก็จะไปให้เทรนเนอร์ออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองค่ะ บางวันก็ส่วนมากก็จะเป็น weight นะ weight training ผสมกับคิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนึ่งชั่วโมง weight training หนึ่งชั่วโมงเสร็จ หลิงก็จะลงไป cardio อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ประมาณ สอง ชั่วโมง หรือว่าถ้าบางวันเทรนเนอร์ไม่ว่างเราก็จะเปลี่ยนไปพิลาทิส
แล้วส่วนตัวชอบ weight หรือชอบ cardio มากกว่ากันเพราะอะไรคะ
ชอบ cardio ค่ะ ไม่รู้ทำไมแต่ว่า <laughs> ในความรู้สึกอะคือรู้ว่าตัวเองชอบ cardio มากกว่าค่ะ
พี่หลิงมีหนังเรื่องโปรดไหมคะที่ดูแล้วจะรู้สึก happy
จริงๆเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนอะเพราะเวลาดูการ์ตูนแล้วรู้สึกคลายเครียด หรือว่าถ้าหนังเหรอคะ ก็แล้วแต่ทั่วๆไปเลย ส่วนมากก็จะหาอะไรใหม่ๆดู
มีซีนที่ชอบในการ์ตูนเรื่องที่ชอบไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย
ซีนที่ชอบเหรอคะ อยากกินพริกอะ ซีนที่ชอบในการ์ตูนที่ชอบ อืม ชอบดูเวลามารุโกะกินข้าวกับที่บ้าน <laughs> หรือว่าชินจังเวลาทำอาหารกับที่บ้านค่ะ มันจะมีตอนหนึ่งที่นางทำอะไรอะที่กลมๆอะใช่ปะทาโกยากิ ชินจังเหมือนที่บ้านซื้อเครื่องทำทาโกยากิมาแล้วแล้วแม่ก็เอาของมาจากตู้เย็นในมาทำแล้วสุดท้ายก็เหมือนปาร์ตี้ทาโกยากิแล้วชินจังเอาช็อกโกแลตไปใส่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้ววิธีบอกรักหรือการแสดงความรักกับตัวเองในแบบหลิงหลิงคองเป็นยังไงคะ
วิธีบอกรักหรือว่าแสดงความรักกับตัวเอง ก็คือเข้าใจตัวเอง อนุญาตความรู้สึกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบไหนอ่ะก็ก็ให้ตัวเองรู้สึกมัน เข้าใจมัน แล้วก็ให้ตัวเองได้พักผ่อน ไม่ทัฟกับตัวเองเกินไป ที่สำคัญก็คือให้ตัวเองกินของอร่อยอร่อย ก็จะรู้สึกว่าเออตัวเองมีความสุขแล้ว
แล้วถ้าเป็นวิธีแสดงความรักกับคนอื่นล่ะ
ก็อาจจะโทรไปหาหรือว่าไปหาเลย แล้วก็คุยกันใส่ใจกัน ก็ดูแลกัน ดูแลกันและกันนะคะ
จริงๆแค่วันธรรมดาที่ได้ใช้ชีวิตตามใจชอบก็เป็นวันดีๆของพี่หลิงแล้วไหมคะ
ก็คือใช้เวลากับตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองเลี้ยงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้กินอาหารที่ตัวเองอยากกิน อ่ะเดี๋ยวจะใส่พริกเข้าไปนะ ตาดาอร่อยมาก หอมกลิ่นพริก อืม ก็คือได้กินอาหาร สั่งอาหารที่ตัวเองอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักผ่อนเต็มที่ ก็ถือว่าเป็น good day สำหรับหลิงแหละ
พี่หลิงทำงานมากี่ปีแล้วคะ
ทำงานมาหลิงทำงานตอนที่เรียนมหาลัยจบ แล้วก็เข้าวงการ ก็น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ปีค่ะ
แล้วมองย้อนกลับไปแล้วอยากขอบคุณตัวเองเรื่องอะไรบ้างคะ
ถ้ามองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณที่ตัวเองมีความอดทน แล้วก็อาจจะด้วยโชคดีที่คือคือหลิงรู้สึกว่าหลิงโชคดีที่หลิงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรอะเราก็มองว่ามันไปในทิศทางที่ดีอะแล้วหลิงก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาหลิงใช้ชีวิตคุ้มมาก ได้ได้ทำหลายอย่างที่หลิงไม่คิดว่าจะได้ทำหรือว่าหลิงกล้าที่จะไปลองกล้าที่จะไปทำก็เลยแบบอยากขอบคุณตัวเองที่มีความรับผิดชอบต่องาน มีความอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสิบปีข้างหน้าพี่หลิงคิดว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
สิบปีข้างหน้าของหลิงเหรอคะสิบปีข้างหน้าของหลิง ก็อาจจะมีธุรกิจธุรกิจของตัวเอง ก็อาจจะเห็นตัวเองอยู่เบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังบ้าง แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอย่างมีคุณภาพค่ะ
พี่หลิงเคยบอกว่าพี่หลิงชอบตัวเองเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้อ่ะดียังไงแล้วก็แตกต่างจากเวอร์ชันอื่นๆของหลิงหลิงคองยังไงบ้างคะ
เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากพอที่จะที่จะรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อย่างอย่างเช่นเมื่อก่อนเราจะเหมือนไม่กล้าผิดพลาดอะค่ะ แต่ยิ่งไม่กล้าผิดพลาดมันก็จะยิ่งผิดพลาด แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนอื่นทั่วไปเลยรู้สึกว่าแบบตัวเองไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย ไม่มีผิดพลาดบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าผิดพลาดแล้วไม่กล้าถามคนอื่นด้วย มันทำให้มันไม่ไม่ไปต่อ มันไม่พัฒนาตัวเองอะซึ่งสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดก็คือเราไม่เรียนรู้ปัญหาจากที่เราผิดพลาดแล้วก็ไม่ไปต่อ หลังจากที่ก้าวออกมาจาก comfort zone นั้นน่ะ หลังจากที่เข้าใจว่ามันคือมันคือสิ่งที่ต้องแก้นะ ความผิดพลาดมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันคือสิ่งที่ดี มันคือเราได้ประสบการณ์จากสิ่งที่เราผิดพลาดและพัฒนาตัวเอง แต่ผิดพลาดบ่อยมากก็ไม่ดีนะ เราต้องเรียนรู้นะคะ จากความผิดพลาดของตัวเอง ใช่ นั่นแหละมันทำให้ทุกวันนี้หลิงก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่า อืม หลิงชอบเวอร์ชั่นตอนนี้ของตัวเองละ
การมีชีวิตที่ดีแบบหลิงหลิงคองต้องมีองค์ประกอบอะไรอีกไหมคะ
สำหรับหลิงควองนะคะ องค์ประกอบที่ดีทำให้ชีวิตที่ดีคือการที่เราหาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีความสุขในแต่ละวัน เช่นได้กินของอร่อยบ้าง อย่างวันนี้ได้เจอสิ่งใหม่ๆ พริกสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมหลิงเชื่อว่าทุกคนอาจจะแบบไม่ได้มีมีทั้งวันแบบราบรื่น แต่ว่าพอเราได้เจอเล็กๆน้อยๆ แล้วกลับมาพักผ่อนที่บ้าน กลับมาชาร์จแบตที่บ้านค่ะ แล้วก็นอนตื่นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ถือว่า เป็นองค์ประกอบที่ ที่ดี
แล้วชีวิตที่ดีของพี่หลิงหมายถึงอะไรคะ
การเริ่มต้นที่ดีในทุกๆวันค่ะ Everyday life is good ค่ะ ทุกวันชีวิตดี